ร่วมสืบสานประเพณีออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดสุวรรณาราม บ้านน้อยนาเหล่า ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันอังคารที่ เจ็ด เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมชมการแข่งขันบั้งไฟดอก บั้งไฟพเนียงโบราณ ขอเชิญครูบาอาจารย์ค่ายบั้งไฟดอกโบราณ หรือบั้งไฟพเนียงโบราณ นำบั้งไฟเข้าร่วมประกวดแข่งขันในครั้งนี้ กติกาในการแข่งขัน บั้งไฟในการแข่งขันต้องมีความยาวไม่เกิน หนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร วัสดุที่ใช้ทำต้องทำมาจากไม้ไผ่ ส่วนวัดรอบกระบอกไม้ไผ่ไม่จำกัด จำกัดเฉพาะความยาวไม่เกิน หนึ่งเมตรยี่สิบเซน กติกาในการแข่งขันบั้งไฟดอก เราจะตัดสินด้วย สาม เกณฑ์ ดอกสวยความสูง ความนาน ของการเผาไหม้ของบั้งไฟ เพื่อชิงเงินรางวัลดังนี้ รางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัล ห้าพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลที่สอง เงินรางวัล สี่พัน บาท พร้อมเกียรติบัตร รางวัลที่สาม เงินรางวัล สามพัน บาท พร้อมเกียรติบัตร ไม่มีชมเชย บั้งไฟที่เข้าร่วมแข่งขันทางผู้จัดได้มีค่าลากจูงให้บั้งละ สามร้อย บาท งานเริ่มเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น หรือเริ่มจุดสามทุ่มเป็นต้นไป ถึงเวลาเที่ยงคืน ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก พระอาจารย์มหาศิวกร และชาวบ้านบ้านน้อยนาเหล่า ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ในการสืบสานประเพณีออกพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ แล้วพบกันในวันอังคารที่ เจ็ด เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดสุวรรณาราม บ้านน้อยนาเหล่า ตำบลหัวนา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี